สวัสดีค่ะ พบกับน้องนัท CEO YESCAR กับช่วงรถสวยเดิมทุกจุดค่ะ วันนี้นะคะขออนุญาตพาชม รถกระบะเอาใจสายลุยนิดนึงค่ะ คันนี้นะคะคือ ISUZU Dmax 2.5 Z VGS เกียร์ธรรมดา 4 ประตูตัว Highlander ปี 2015 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมเขาพร้อมกันนะคะ ว่าเขาให้ออปชั่นอะไรมาบ้าง และสภาพของเขาสวยเดิมแค่ไหนไปดูพร้อมกันค่ะ เริ่มกันที่ด้านหน้านะคะ Isuzu คันนี้ให้อะไรมาบ้าง เริ่มเลยตัวรถเป็นสีขาวเหลือบมุกเขาเรียกว่าขาวมุกนะคะ ขาวเหลือบมุก กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ ตัดด้วยโลโก้ Isuzu สีแดงนะคะ แบบนี้นะคะ ถัด ด้านข้างตัวตาไฟเป็น LED โปรเจคเตอร์นะคะ สว่างมากๆเลย ตัวในตำแหน่งของไฟตัดหมอกนะคะ Isuzu ก็ให้เป็นแบบ LED มาคราวนี้เรามาดูที่สภาพกันนะคะ แล้วก็ความเดิมของมันนะคะ ตัวฝากระโปรงมีเพียงรอยเม็ดหินเพียงเล็กน้อยบอกก่อนเลยคันนี้เป็นรถบ้านนะคะ รถบ้าน นี่มีเพียงเม็ดหินนะ เม็ดหินเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าคันนี้เดิมไหมนะคะ ฝากระโปรงเดิมไหมนะ 90.9 ว้าว 92.3 นะคะ ฝากระโปรงเดิมๆ ดูสภาพตัวโคมไฟ สวยเดิมนะคะ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยร้าวนะคะ ใสๆวิ้งวิ้งเลย เดี๋ยวเราขัดให้อีกทีก็จะสวยใสสว่างคาตานะคะ ในส่วนของกันชน ก็จะมีริ้วรอยบาดแผลพวกนี้นะคะ เป็นแบบเขาเรียกว่าเม็ดหินเนาะ เวลามันสะกิดหรืออะไรกระเด็นมาเนี่ยเห็นไหม แต่ถ้าลูกค้าอยากให้เราเก็บเรายินดี แต่ตอนนี้เรายืนยันและนอนยันและนั่งยันว่าในส่วนของด้านหน้าสีเดิมทั้งคันค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ของแต่งที่ได้มามีอะไรบ้างหนึ่งเลยสะดุดตามากๆก็คือแม็กนะคะ คันนี้ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนแม็กมาเมื่อ สิ้น ปีที่แล้วนะคะ แต่ยางยังรัดยางเดิม แต่ดูยางเดิมของเขา เห็นความลึกไหม เห็นเขาเรียกว่าหนวดไหมหนวดพวกนี้เห็นปะคือขนาดยางปี 2019 นะ แต่ว่ายังหนาเพราะลูกค้าวิ่งน้อยมากจริงๆ ตัวยางปี 2019 แต่แม็กใหม่นะคะ แม็กใหม่เป็นแม็ก TE ก้านยกนะคะ สีออกทองน้ำตาลไม่ไหม้นะคะ คือสวยตัดกับตัวรถสุดๆเลย ไม่มีริ้วไม่มีรอยแน่นอน รับประกันไม่มีรอยถลอกนะคะ เพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนจริงๆ อย่างที่บอกว่าคันนี้เป็นตัว Highlander นะคะ ตัว Highlander ก็จะมีคำว่า Highlander นะคะ ติดอยู่ที่ประตูฝั่งคนขับนะคะ ในส่วนของกระจกข้าง กระจกข้างเป็นสีโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ที่กระจกมองข้างนะคะ แล้วก็มีตัวกันสาดนะคะ D-Max ออกลาย Kevlar ติดสติกเกอร์ Kevlar ตรงแกนกลางอีกคือแบบดูหล่อดูเท่มากๆเลย แล้วก็ในส่วนของบันไดก็มีบันไดมาให้อยู่แล้ว เพราะว่าเป็นตัว Highlander ตัวสูงนะคะ ก็ไว้ปีนขึ้น เวลาเราจะขึ้น เวลาเราจะลงนะคะ สามารถเหยียบบันไดได้เลยคราวนี้เรามาเช็คกันว่ามันเดิมไหมสีเนี่ยมันเดิมไหมที่อยู่ที่รถนะคะ มาเช็คกัน เพราะว่าดูแล้วนะ อย่างที่บอกเลยว่าในส่วนของข้างหน้าก็คือมีเพียงสะเก็ดหินสะกิดสะกิดเท่านั้นนะคะ85.8 โถ ใสๆเลยอ่ะ 87.4 นะ ความเดิมของมันนี่แบบหอมหวนมากนะคะ ถัดมาที่ประตูเรา present ไปแล้วลืมมือเปิดประตูเป็นแบบโครเมียมนะคะ 98.1 92.5 เนี่ย มันจะมีแบบเล็กๆน้อยๆสะเก็ดหินจริงๆนะ แต่มันเดิมมากอะแบบเห็นแล้วต้องซื้ออะเพราะว่าคันนี้ลูกค้ามา turn รถที่ร้านนะคะ เห็นแล้วต้องซื้อเลยประตูหลังนะ ดู 88.1 96 นะคะ ดูความเดิมของเขาจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราขัดอีกทีนึงนะคะ รถก็จะวิ้งกว่านี้ในส่วนของกระบะด้านท้ายดู มาดูตรงนี้หน่อยมาดูตรงนี้หน่อย เม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คกระบะเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเอ่ย แบบซีลเห็นป่ะเดิมๆเลยนะ เดิมๆสวยๆเลยนะคะ ถัดมากระบะไม่มีแผลริ้วรอยขูดชนใหญ่ๆใดๆ เดี๋ยวเราเช็คกันว่า กระบะเดิมไหมนะคะ สีเดิมไหมนะคะ เราลองเช็คกันดู 93.7 ตรงไหนดีอะซุ้มหน่อย 86.6 เห็นปะโคตรเดิมในส่วนของล้ออย่างที่บอกว่าเปลี่ยนใหม่จริงๆ ไม่มีริ้วรอยจริงๆ ไม่มีแตก ไม่มีหัก ไม่มีครูดจริงๆ และดูดอกยางหนวดยังอยู่ครบทุกล้อจริงๆ ยางปี 19 แต่เหมือนได้ยางใหม่ ยางปี 19 แต่แบบยางใหม่อ่ะดูดิดูความลึกนี่คือเท่าเนี่ยเล็บอะเล็บจิ้มลงไปแล้วกินปลายนิ้วอีกนิดนึงอีกอะ ตัวแม็กเป็นขอบ 18 นะคะโหโคตรสวยเลยอะแม็กสวยมากอะ สวยมากจริงๆนะคะมาต่อกันที่ด้านท้ายเลย ด้านท้ายของตัว Z นะคะก็จะมีVGS DDI นะคะ แล้วก็ตัว Z อยู่ด้านนี้นะคะ ส่วน ISUZU Dmax อยู่ด้านนี้นะคะ แล้วก็ลูกมีกล้องด้วยนะ ถ้ามีกล้องแสดงว่าเดี๋ยวเราไปดูภายในต้องมีหน้าจอ มีบันไดนะคะ สภาพบันไดก็สวยงามไม่มีรอยถลอกใดๆ มีนิดนึงแหละเวลาเราแบบเอาของขึ้นเอาของลงเพียงแค่นั้นเอง เพราะว่ารถปี 2015 นะคะ จะบอกว่าแบบไม่มีรอยเลยเดิมๆมันก็ยังไงยังไงอยู่แต่ว่าเดิมจริงๆ แต่ว่าไม่มีริ้วรอยเลยเนี่ย อันนี้ก็คือมันอาจจะขัดกันนิดนึงเพราะรถปี 15เดี๋ยวเราเช็คนะคะว่าฝาท้ายเดิมไหม อ่ะ 80.6 ค่ะ 87.2 เดิมแน่นอนหมุนมาค่ะหมุนมาเลยหมุนมาเลยฝั่งนี้เลย ตัวกระบะด้านซ้ายนะคะฝาถังน้ำมันนะก็เป็นดีเซลนะเครื่องยนต์ดีเซลนะคะดูซอกก่อนดูซอกกระบะหน่อย ชอบดูส่วนที่ยากไงตากล้องก็ค้อนไง ดูซอกนะคะดูแบบโอ้โหสีขาวมุกของเขามีเพียงรอยสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆริ้วรอยสามารถขัดออกได้นะคะเช็คความเดิม 92.7 นะคะขออีกทีนึง72.4 นะคะก็คือฝั่งนี้เดิมแน่นอนมาต่อกันที่ประตูเหมือนกันกับฝั่งนู้นเลยมือเปิดประตูโครเมียมนะคะแล้วก็มีกันศาสตร์มาให้สภาพกันศาสตร์ไม่มีริ้วรอยเลยนะไม่มีร่องรอยขีดข่วนแล้วก็ติดสติกเกอร์ Kevlar ตรงนี้นะคะทำให้รถดูหล่อขึ้นอีกแล้วก็มีคำว่า Highlander นะคะเช่นเดียวกับทางโน้นตัวสภาพกระจกเห็นไหม เป็นโครเมียมก็จริงแต่ก็ยังไม่มีริ้วรอยใดๆเลยแล้วก็มีไฟเลี้ยวให้อยู่ที่ตรงนี้เรามาเช็คความเดิมกัน ประตูหลังซ้ายนะคะ 88.9 94.5 เดิมจริงๆ96.4 นะคะ 95.6 เห็นไหมอย่างที่บอกเลยว่ามันจะมีเพียงแค่แบบเนี่ยพวกรอยสะเก็ดหินแบบเนี้ยแต่มันหอมหวานอ่ะมันสวยเดิมทั้งคันจริงๆเหลือ ด้านหน้า 88.4 86.3 หลังคาอีกที่หนึ่งหลังคาอีกที่หนึ่งนะคะ 83.1 นะคะอีกที่หนึ่งหลังคามันกว้าง โอเค83นะคะเอาเป็นว่าสภาพสีภายนอกนะคะ 100% เดิมทุกจุดค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างกันต่อว่าสีเดิมๆเนี่ยแต่มีการถอดหรือว่าแบบลงแค่สีบางๆหรือเปล่าไปดูพร้อมกันนะคะในส่วนของโครงสร้างนะคะเริ่มกันที่ด้านหน้านี่ลูกค้าติดโช้ค ตัวโช้คมาให้ด้วยนะคะไม่ต้องห่วงแบบเป็นผู้หญิงแล้วจะต้องแบบเอียดไปมาเลย ที่ตัว ฝากระโปรงมีรอยถอดเพราะว่าเราใส่โช้คนะคะเห็นไหมเพราะเราต้องไขออกแล้วก็ใส่โช้คเข้าไปดูที่ซอกเลย สวยเดิมนะคะเดิมๆเลยเม็ด ตัวหัวน็อตเดิมๆนะคะหัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยถอดรอยไขเม็ดอาร์คชัดๆรูกลมๆคมๆรอย mark นะคะยังตรงกันชัดเจนเนี่ยรอย mark ยังตรงกันชัดเจนนะคะ ถัดมาเรื่อยๆนี่หัวน็อตตรงช่วงคานสวยเดิม สวยเดิมสวยเดิมนี่ตรงกันชัดเจนเห็นไหม หัวน็อต เห็นไหมเดิมๆรูกลมๆนะคะรูกลมๆ ตัวแผ่นเพจนี่ตัวแผ่นเพจอย่างที่บอกว่า Isuzu เนี่ยถ้าเรามาเห็นรถของจริงแล้วเราส่องเข้าไปมันจะต้องออกเหลี่ยมๆหมายถึงว่าหมุดมันนะคะมันจะไม่สามารถทำได้เนี่ยอะเม็ดอาร์คนะคะหัวน็อตนะคะสวยเดิมเลยไม่มีรอยถอดรอยไขเลยขยับมีเพียงฝากระโปรงที่ถอดใส่โช้คเท่านั้นนะคะที่มีรอยไขสวยเดิมๆเลย ตัวเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่อง 2,500 VGS Turbo อยู่แล้วนะคะ Isuzu ก็ ใครที่ เขาเรียกว่าอะไร ปัจจุบันนะมันเปลี่ยนเป็น 1.9 แล้วเนาะคือใครที่ยังเป็นสาวกชอบหน้านี้อยู่ 2.5 นะคะก็ต้อง ตัวนี้เลยนะคะตัว Highlander 4 ประตูคันนี้นะคะตัวระบบเบรก ABS นะคะมีมาให้เครื่องยนต์สวยๆขนาดยังไม่ได้ล้างแบบสะอาด 100% นะเราอดใจไม่ไหวเอามารีวิวก่อนนะคะก็ยังเนี่ยเห็นไหมรอยมาร์คชัดๆเครื่องยนต์แห้งๆไม่มีรอยเยิ้มนะคะคือทุกอย่างสวยเดิมฝากระโปรงนี่ฝากระโปรงนะคะก็เป็นฝากระโปรงเดิมนะคะฝากระโปรงแท้นะคะจากศูนย์ Isuzu เห็นไหมความเดิมเม็ดอาร์คนะคะไอแผ่นบำรุงรักษานะไม่มีริ้วรอยเลยดูดิรถ7 ปี ไม่มีรอยฉีกรอยขาดรอยแกะเลยนะคะแผ่นกันความร้อนมีมาให้โอเคมาต่อในส่วนของประตู โครงสร้างประตูจะสวยไหมเนาะเมื่อกี้วัดไปแล้วมันเดิมนี่ลองดูนะคะลองดูหัวน็อตนะคะลองดูหัวน็อต สวยด้วยอันนี้เป็นหัวน็อตประตูหลังเนาะอันนี้อย่างอันนี้คือน่าจะเป็น ตัวที่ลูกค้าแบบ ติดมานะคะเขาก็ติดเตือนไว้นะเดี๋ยวเราให้ดู แป๊บหนึ่งนะ อย่างว่ารถมันปี 2017 อ่ะอันนี้ยังไม่ได้ล้าง <laughs> เลอะนิดหนึ่งดูเม็ดอาร์คเห็นไหม รอยเม็ดมาร์ครถสีขาวแล้วนี้เราเจอสีขาว2คันเลยนะ รอยเม็ดอาร์คเห็นปะ เดินเรียบๆเนียนๆนะคะสวยตลอดเส้นตลอดสายนะคะสวยยาวๆยาวๆเลยเม็ดอาร์คเรียบเนียนสนิทเท่ากันทุกเม็ดนะคะยาวๆเลยสวยเดิมมากๆนะคะตัวหัวน็อตเดิมๆอย่างที่บอกว่ามีแค่ฝากระโปรงที่ถอดใส่โช้คเท่านั้นนะคะ มาประตูด้านหลัง ด้านหน้าเดิมแล้วด้านหลังเดิมไหมนะ แบบเราให้ดู พอแบบมันลำบากตอนใส่ไงคะลูกค้าเราก็เลยแบบ โอเคต้องถอดจากมุมเลยแหละง่ายเราอาจจะให้ดูบางแถบ เห็นไหมเม็ดอาร์คนะคะสวยๆเรียงเนียนสนิทนี่มันอาจจะมองไม่เห็นแต่คือมันมีเม็ดอาร์คนะคะ ตลอดนี่ตลอดนี่เม็ดอาร์คนะคะ ตลอดเลยไม่มีการโป๊ไม่มีการแบบเก็บทำสีใดๆทั้งสิ้นนะคะ สวยเดิมเลยตลอดทั้งบานประตูเลยนะคะ แล้วตรงนี้ก็โชว์ไปแล้วเนาะเมื่อกี้ตอนต้นที่พาดูนะคะ ก็คือเม็ดอาร์คตัวกระบะ ด้านท้ายมาดูการโครงสร้างท้ายนะคะ อุ้ย ลูกค้าติดโช้คมานะจังหวะแรกตกใจเหมือนกัน จังหวะแรกตกใจเหมือนกันลูกค้าติดโช้คมานะคะ โช้คฝาท้ายนะ ก็ดูหัวน็อตนะคะ สวยเดิม ไม่มีรอยไขนะคะ ไม่มีรอยแกะเม็ดอาร์คครบๆนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาอันนี้อาจจะยังเลอะอยู่นะคะ เดี๋ยวรอก่อนนี่เม็ดอาร์คเห็นปะ เม็ดอาร์คเราใจร้อนนะคะ เราให้ล้างแค่ช่วงล่างแล้วเราก็โชว์นะคะ เดี๋ยวเราจะโชว์ช่วงล่างล้างแล้วเรียบร้อยนี่อ่ะเห็นปะเห็นปะสวยเดิมเลย แล้วก็สภาพแม็กไลเนอร์นะคะ อยู่ ในลักษณะที่สมบูรณ์แบบมากตัวจุดล็อกนะคะ ครบทั้ง 4 จุดนะคะ สวยๆ ใสๆเลยนะคะ เอาไปใช้ได้อีกยาวๆเลย มาต่อกันที่ฝั่งนี้ ประตูฝั่งนี้เป็นยังไงบ้าง ประตูบานนี้สวยไหม อึ๊บโอเค เม็ดอาร์คนะคะ มันต้องเช็ดให้ก่อน ยอมนิ้วดำนะคะโอเคนี่ สวยๆ ใสๆนะคะ เดิมๆเลยนี่ มันเห็นยากเพราะรถมันสีขาวแค่นั้นเองนะคะ เดิมเลย เดิมสนิท สวยเดิมนะคะ ตลอดทั้งบานเลยค่ะบานสุดท้ายเดี๋ยวให้ดูหัวน็อตก่อนหัวน็อตประตูเห็นไหม สวยเดิมเลย ไม่มีรอยไขรอยใดๆทั้งสิ้น เม็ดอาร์คอยู่ครบไหม เม็ดอาร์คอยู่ครบไหมฮึบ เม็ดอาร์คครบสวยสวยตลอดทั้งแนวเลยค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมฝั่งนี้บานนี้เด่นมากมันคือมันแล้วแต่เนาะ มันจะหนาจะลึกแต่มันต้องมีลักษณะอย่างเงี้ยแล้วก็แบบบานหนึ่งอ่ะมันจะต้องลักษณะคล้ายๆกันตลอดทั้งบาน สวย สีเดิมโครงสร้างสวยงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ภายในว่า 2.5Z VGS Highlander คันนี้ให้ออปชันอะไรมาบ้างไปดูพร้อมกันค่ะ ออปชันที่ให้มาเริ่มจากกุญแจนะคะ ได้ไปเลย 2 ดอกนะคะ เป็นกุญแจรีโมททั้ง 2 ดอกนะคะปลดล็อก ก็จะมีไฟกระพริบที่หูกระจกเห็นไหมเดี๋ยวสักครู่นะอันนี้ล็อกนะคะปลดล็อก ปลดล็อกแล้วนะคะ เปิดมาเลย ดูสภาพแผงประตูก่อนคือเรายังไม่ได้ทำความสะอาดเท่าไหร่แต่เราดูแค่ริ้วรอยพอว่ามันไม่มีรอยแตกแต่พวกนี้เราเช็ดออกหมดนะคะเนี่ยไม่มีรอยแตกนะคะไม่มีรอยถลอกนะคะเดิมๆแผงประตูสีดำพลาสติกเนาะพลาสติกตัวออปชั่นก็ได้กระจกไฟฟ้า ทั้ง 4 บานแต่ออโต้ฝั่งคนขับ 1 บานนะคะอันนี้ตัวปุ่มล็อกกระจกนะคะห้ามเปิดกระจกนะเอ้ยตัวปุ่มล็อกประตูอันนี้ล็อกกระจกนะคะแล้วก็ดูในส่วนของ เดี๋ยวขึ้นมาให้ดูแป๊บหนึ่งนะ ในส่วนของพวงมาลัยก็ สภาพสวยเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอกมีอาจจะมีผ่านจากริ้วรอยการใช้งานคือเขาเรียกว่าอะไรมันจะออก มันไม่ได้แตกอะแต่เนี่ยมันนิดนึงแหละ มันแบบมันรูดๆบ่อยๆนะคะ บางทีนะมันก็มีนิดนึงนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากให้หุ้มใหม่บอกได้นะ ตัวพวงมาลัยเนี่ยหุ้มใหม่ได้ แอร์แบ็กมีมาให้ คันนี้ 2.5Z นะ เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูว่ารถปี 15 อยู่ที่ประมาณ 7 ปีเศษๆเลขไมล์จะเท่าไหร่นะคะ เอากันเลย เลขไมล์ของเขาอยู่ที่ มา 147,046 กิโลเมตร รถ 7 ปี รถ 7 ปี ก็อยู่ที่ปีละไม่ถึง 20,000 โลอ่ะประมาณ 20,000 โล 70,000 7 24อ่ะอยู่ประมาณปีละ 20,000 โลปกตินะคะ แล้วคันนี้นะ ของแต่งที่ลูกค้าแต่งมาจะมีตัวคันเร่งไฟฟ้า ลูกค้าใส่คันเร่งไฟฟ้ามานะคะ เหยียบง่าย เหยียบลื่น เหยียบเบานะคะ แค่นั้นเอง เพราะว่าเจ้าของเก่ามีอายุนิดนึงนะคะ ลูกค้าเขาก็แบบเพื่อความสะดวกสบายทั้งโช้คฝากระโปรงโช้คฝาท้ายแล้วก็คันเร่งไฟฟ้าคือเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้ตัวเองนั่นเอง แล้วก็มีสวยๆอีกนิดนึง ให้ดูหน่อยไหนๆอันนี้ถึงนะ ก็คือตัวหัวเกียร์นะคะ ก็ ใส่หัวเกียร์มานะคะ เท่ๆหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรา ให้ดูเบาะด้านนู้นเชิญค่ะ ดูเบาะ 2.5Z จะได้เบาะหนังสีดำเดินด้ายสีขาวนะคะ ก็ถือว่าลูกค้าใช้งานได้ดีนะรถ140,000 โลดูดิ ปีกก็ไม่หรือว่าเดี๋ยวนะ อ๋อ น่าจะมีการทำแล้วหนึ่งครั้ง เพราะว่าตัวหนังค่อนข้างแตกต่างกันนะ คิดว่าน่าจะทำปีกแล้วหนึ่งครั้งนะคะ แสดงว่าลูกค้าก็มีการ maintenance ใช้รถดูแลรถอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะอ่ะในส่วนของคอนโซลนะคะ คอนโซลสีดำคอนโซลสีดำเป็นพลาสติกขึ้นรูป ABS มีมาแอร์แบ็กมีมาให้นะคะ อันนี้ก็เป็นเก๊ะใส่ของ มีตัว power outlet นะคะ สามารถได้เลยนี่ เอาหัวมาเสียบได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเก๊ะ ตัว book service นะคะ แล้วก็ตัวคู่มือมีมาพร้อม แล้วก็มีประกันแต่ไม่ชั้นหนึ่งนะคะ ติดรถมาด้วยนะคะ แล้วก็โทษทีค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีเก๊ะน้อยๆอีกเก๊ะหนึ่งนะคะสำหรับใส่ของนะคะ อย่างที่บอกว่ารถมีกล้องหลังส่วนมากจะมีหน้าจอเห็นไหม ก็มีหน้าจอมาให้นะคะนี่ เล่นน่าจะใส่ซีดีอยู่นะคะ ใส่ซีดีอยู่หน้าจอสัมผัสทัชสกรีนนะคะ แล้วก็จะมีตัวช่องใส่ SD card นะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ เมนูมีอะไรบ้างอ่ะ มีโทรศัพท์นะ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะคะ แล้วก็กล้องถอยต้องมีอยู่แล้ว กล้องถอยเกียร์ถอยอยู่ตรงไหนคะ โอเค นี่เลย เพราะว่าขับ 1.9 กับอันนี้ก็จะคนละที่ เอ้ย ที่เดียวกัน เฮ้ย คนละที่ คนละที่ เพราะว่านั้นมันจะแบบดึงนิดนึง แล้วก็ขึ้นไป ใช่ โอเค นี้ 2.5 ปกติไม่ถนัดเกียร์ธรรมดาเท่าไหร่อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรา ลืมไป ตัวเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาอย่างที่บอกนะ อันนี้เบรกมือ มีช่องวางแก้วน้ำ ที่วางแขน ลูกค้าบอกว่าอันเนี้ยก็คือตัวน็อตที่ใส่กับอะไรที่เขาให้มานะคะ ก็นี่ อันนี้หัวเกียร์มีมาให้อ่ะ คือดูดิ เกียร์ธรรมดา 5 speed เนี่ยเกียร์ถอยเห็นไหมปกติคือจะสังเกตจากนี้ไงใครไม่ถนัดก็นี่ได้เลยเห็นไหมบอกเลย 1 2 3 4 5 เกียร์ถอยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูสภาพเบาะด้านหลังกัน ด้านหลังนะคะ ก็เป็นเบาะหนังเช่นกันนั่งสบาย เพราะว่ารถ 4 ประตูขึ้นง่ายลงง่าย มีที่ใส่ของมาให้ มีที่แขวนของเห็นไหมเขียนเลยว่า max 4 กิโลกรัมนะคะ แล้วก็ทั้งฝั่งคนนั่งด้านซ้ายและคนนั่งด้านขวานะคะ ในช่วงมีที่วางแก้วน้ำนะคะ ตรงนี้เปิดได้เดี๋ยวให้ดูนี่เลยที่รองแขนนะคะ สมมุติเราไปกันแค่ 4 คน 1 2 3 4 ก็มีที่วางแขนสบายๆแบบนี้ แต่ถ้า 5 คนก็เอาขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็อันนี้อาจจะไม่มีหัวเบาะมีแค่ 2 คน แต่ว่า ตัวสาย belt นะคะ มีให้ทั้ง 3 ที่นั่งนะคะ ถือว่านั่งสบายที่จับนะคะ โดยรวมแล้วโอเคมากๆ เหมาะกับ สายซิ่งสายแว้น ไม่แว้นน่ะ ไม่เชิงแว้นน่ะ คนที่แบบมีครอบครัวหน่อยแล้วก็อยากทุกของได้ด้วย ไปไหนมาไหนไปได้หลายคนแถมทุกของได้ เพราะว่าเป็นกระบะ4ประตูตัวสูง ไม่ต้องห่วงเรื่อง จะคูดจะคาดไม่มีนะคะ เพราะคันนี้เป็นตัว Highlander นะคะ เดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างของเขากันนะ ขนาดแบบอันนี้คือล้างแบบไม่ 100% แต่ช่วงล่างนะคะ จะสวยใสแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันค่ะ เราพาชมนะคะ ช่วงล่างของ Dmax 2.5Z คันนี้กันนะคะ ก็ คู่หน้าของเขาล้อคู่หน้าจะเป็นดิสเบรกนะคะ ส่วนล้อคู่หลังจะเป็นดัมเบรกดูอันนี้ดูจานเบรกนะคะ เรียบเนียนนะคะ ไม่มี ริ้วรอยใดๆนะคะ แล้วก็ดูตัวผ้าเบรกยังเหลืออีกเยอะนะ เพราะว่าคันนี้รถปี 15 แต่ลูกค้าวิ่งมาไม่เยอะเลยนะคะ จานตัวเบรกยังเหลืออีกเยอะเลยมาดูข้างหน้านิดนึง ไม่ค่อยได้พาชมข้างหน้านะคะมองส่องขึ้นไปตัวคานเห็นปะสวยเดิมนะคะ เม็ดอาร์คเด่นๆชัดๆเลยหัวน็อตนะ เห็นหัวน็อตด้วยนะเนี่ย ถ้าดูจากตรงนี้นะคะ จะเห็นหัวน็อตเห็นปะไม่มีรอยถอดรอยไขนะ แต่ถ้าเรามองแบบ คันนี้ลูกค้าเนี่ยพ่นกันสนิมด้านล่างมาดังนั้นอ่ะบางทีมันก็จะมีแต่มันไม่ได้เลอะนะคะ คือมันเป็นการพ่นกันสนิมนะคะ แล้วก็ดูตัวคัสซีเห็นปะสวยเดิมรูกลมๆนะคะเนี่ยซีนเห็นปะไม่มีตัดต่อไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ เดิมๆเลยคัสซีแข็งแรงรูกลมๆนะคะ แล้วก็ ตัวโช้คเห็นไหมไม่มีรอยเยิ้มนะคะ ไม่มีรอยอะไรเลย คือคันนี้มันอาจจะดูเลอะเทอะนิดนึงเพราะว่าพ่นกันสนิมช่วงล่างมาโช้คนะคะสปริง เดิมๆรอย mark นะยังเห็นอยู่เลยนี่รอย mark นะคะ เห็นไหมยังเห็นอยู่เลยเนี่ยพวกสี mark พวกเนี้ยนะรอย mark แล้วตัวแบบยางลูกหมากเห็นปะ ยางลูกหมากแน่นๆนะคะ แน่นๆเลยแน่นๆเลย ถัดลงมาด้านล่างตัวเครื่องยนต์ เราดูเครื่องยนต์นิดนึงนะคะ ว่ามีแบบเดี๋ยวพยายามจะให้เห็นซีลนี่ไม่มีรอยแบบ เนี่ยเห็นป่ะน้ำมันไม่มีเยิ้มนะคะ เดิมๆเลยนะคะ ซีลนะ ตัวซีลตัวเกียร์เห็นไหมตัวเกียร์นะคะ ตัวซีลเกียร์นะคะเนี่ยเห็นไหมเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ถัดมา ในส่วนของ ตัวท่อตัวท่อคันนี้คืออย่างที่บอกเลยว่าอย่างที่บอกตอนต้นคือลูกค้าเนี่ยไปเปลี่ยนแม็กที่เม้งการยางมานะคะ แล้วเขาก็แถมท่อ ลูกค้าก็เลยเปลี่ยนท่อมาด้วย แต่ถ้าใครไม่ชอบ เสียงไม่ชอบท่อแต่งนะคะ ลูกค้าเราก็ใจดีใจดีให้อะไหล่เดิมมาด้วยนะคะ อยากให้เราเปลี่ยนกลับเดิมก็สามารถบอกได้เห็นไหมถังน้ำมันนะคะ สวยเดิม สวยเดิมเลยนะคะ ถังไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีริ้วรอยครูดรอยอะไรเลยนะคะ เดิมๆเลย ในส่วนของตรงนี้นี่ดูซีลมัน เห็นไหมยาแนวมัน เดิมเดิม เดิมเดิมๆเลย เห็นไหมเอ่ยถัดมาโช้คนะคะ ก็ลูกค้าเปลี่ยนโช้คมานะคะ ก็คือถ้า สามารถมาทดลองขับได้นะคะ ว่าโช้คคู่นี้นะคะ นิ่มหรือว่าอะไรยังไงมาทดลองขับได้เลยนะคะสำหรับช่วงล่างคันนี้นัดให้ แทบจะ100%ลูกค้าใส่ใจดูแลดีมากนะคะพ่นกันสนิมมาอย่างเรียบร้อยเลยค่ะสำหรับ ISUZU Dmax นะคะ 2.5Z VGS เกียร์ธรรมดา 4 ประตู Hilander นะคะ ปี 2015 คันนี้นะคะ ใครเดินดุ่มๆมาหน้าร้านนะคะ อย่างที่บอกเลยราคาอยู่ที่ 579,000 บาทนะคะ แต่สำหรับใครที่เห็นคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ Facebook นะคะ เราให้ส่วนลดเพิ่มเลยอีก 50,000 บาท เหลือเพียง 529,000 บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีจัดได้เต็มเลย ฟรีดาวน์ได้ยอดล้นๆเลย เพราะว่า ISUZU เป็นแบรนด์หลักนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่เครดิตดีเตรียมรับดอกเบี้ยพิเศษอยู่แล้ว แล้วก็โปรโมชั่นนะคะ ออกรถวันนี้นะคะ ออกรถ0บาทไม่เสียค่าใช้จ่ายสักบาทนะคะ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีทุกอย่างเลย และไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ที่ไหนนะคะ เรามีบริการเซ็นเอกสารและส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ ยังไม่พอเรารับประกันเครื่องกับเกียร์ต่ออีก 1 ปีเต็มไม่จำกัดระยะทาง รับประกันระบบแอร์ไฟแบตเตอรี่นะคะ ให้อีก 3 เดือน ช่องทางการติดต่อสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ โทรมาเลยที่เบอร์ 094-426-4444 นะคะ หรือสามารถเมมเบอร์นี้และ add ไลน์มาพูดคุยกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ